สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น B2740S ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 27 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล 3 สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ 1,261 ซีซี ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD 2 เพลาค่ะ กับสินค้าใหม่ของเราตัวเล็กๆ สเปคท่านใดบ้าง รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น B2740S คันนี้ จดทะเบียนปี 62 นะคะ รถจดทะเบียนปี 62 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนค่ะ รถสภาพสวยและใหม่มากๆ ตัวนี้จุด mark เดิมจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะคะ นี่ค่ะ mark เดิมโรงงานอยู่ครบนะคะ ตัวนี้นี่เหมือนรถใหม่เลยนะคะ เป็นมือสองสภาพเกือบใหม่ทำงานน้อยนะคะ 130 ชั่วโมงเท่านั้นสำหรับน้อง B2740S คันนี้นะคะ ตัวนี้สภาพสวยๆค่ะ PTO ไม่เคยผ่านการใช้งานนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับ 2740 ตัวนี้พวงมาลัย power นะคะ สภาพสวยๆยางงามๆนะคะ ตัวนี้นะ mark เดิมอยู่ครบนะคะ นี่ค่ะ สีสันสวยเดิมทุกจุดนะคะสำหรับ B2740 คันนี้นะ มาแล้วนะคะตัวนี้นะ 27 ค่ะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ราคาไม่แพงนะคะคันนี้ราคาเพียง 309,000 บาทเท่านั้นนะคะ 309,000 บาทเท่านั้น เรามาชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่าสภาพสวยๆแล้วก็ให มากๆนะคะสำหรับคันนี้เป็นมือสองสภาพเกือบใหม่เลยนะสำหรับ B2740S ค่ะ ตัวเครื่องยนต์นี่ค่ะ มาร์กเดิมโรงงานอยู่ครบนะคะ สวยเดิมมากๆสำหรับคันนี้นี่ค่ะบอกว่าเป็นรถใหม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะสำหรับ B2740S นะคะ ตัวนี้นะคะพวงมาลัย power ค่ะ ระบบเกียร์นะคะ ตัวนี้เป็น 8 เกียร์เดินหน้า9 เกียร์เดินหน้านะคะ แล้วก็ 3 เกียร์ถอยหลังนะคะ รอบ PTO 2 รอบนะคะดูตัวเบาะค่ะ ตัวเบาะนั่งนุ่มๆนะคะ บริเวณใต้เบาะสวยๆค่ะ รถสภาพสมบูรณ์มากๆ ทำงานน้อยร้อยกว่าชั่วโมงเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ ตัวหลังคาค่ะ นี่ค่ะตัวนี้นะ จดทะเบียนมีนาปี 62 นะคะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวเล็กๆนะคะ ได้ทั้งงานไร่งานนางานสวนนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ คันนี้ 309,000 บาทเท่านั้น 309,000 บาทเท่านั้น ถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ หน้าร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี 400 กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ